โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Hunty Zombie อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นอัปเดตที่ สอง นั่นเองนะครับทุกคนก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ใน map นี้นะครับผมออโต้ฟาร์มเงินนะครับจบเกมภายใน สามถึงสี่ นาทีนั่นเองนะครับผมเราก็จะได้เงินรอบละ หมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยนะว่าสคริปต์ตัวนี้นะครับผมจบเกมได้ไวที่สุดแล้วในตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้มี key นะครับผมท้ายคลิปผมก็จะสอนหา key ให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนแรกนะครับอย่ามาดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องใช้เนี่ยนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับก่อนแรกเลยเนี่ยนะครับผมทางด้านของอาวุธนะครับท่านผู้ชมจะใช้เป็นอาวุธอะไรก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ตรง perk นะครับผมหรือความสามารถนะครับผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้เป็นแวมไพร์นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหากท่านผู้ชมใช้สคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมและท่านผู้ชมไม่มีแวมไพร์นะครับผมมันอาจจะทำให้ท่านผู้ชมโดนซอมบี้ตีจนเลือดลดแล้วก็ตายได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่มีต้องไปหามาก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับแวมไพร์ตัวนี้นั่นเองนะครับเออแล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าหากท่านผู้ชมใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับผมในส่วนของไอเทมต่างๆนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรตัวนี้แล้วก็ spin ในการสุ่มของต่างๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เลยนะผมสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้ไปก็จะเป็นเจ้าเงินอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมอ่ะก็อย่ามาดูนะครับในส่วนของวิธีการปรับตั้งค่าสคริปต์ละกันนะครับก็ในส่วนของหน้าแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ Enable Auto Farm นะครับผมในส่วนของเมนูนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเปิดตามที่มันตั้งเอาไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ตรง Auto Replay นะครับก็สามารถกดเปิดไว้ได้เลยนะครับ Teleport Distance นะครับผมอันนี้ผมจะปรับไว้สักหกถึงเจ็ดนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมสำหรับใครเนี่ยนะครับที่มีอาวุธหลายอาวุธนะครับต้องการจะใช้อาวุธตัวไหนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเลือกได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นดาบใหญ่นะครับแล้วก็กดไปที่ Auto Select Weapon นั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับผมในส่วนของ สอง เมนูด้านล่างผมก็จะเปิดเป็น Solo Game Match นะครับผมแล้วก็ Auto Remove Perp Effect นั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะเป็นการลบเอฟเฟกต่างๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนู Lobby นะครับอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น map โรงเรียนตรง Difficult นะครับผมหรือโหมดนะครับผมจะเลือกเป็นโหมด Nightmare เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นโหมดยากที่สุดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็อย่าเพิ่งมาเปิดอะไรนะครับผมมาที่เมนู webhook กันก่อนนั่นเองนะครับเมนู webhook นะครับผมก็จะเป็นการส่งการแจ้งเตือนนะครับผมไปยังดิสของเรานะว่าเราได้เงินเท่าไหร่ต่อรอบหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถนำ ยู อาร์ แอล ของ webhook นะครับมาใส่ในช่องตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในส่วนของการทำ webhook นะครับสำหรับมือถือนะครับท่านผู้ชมต้องไปทำใน Google Chrome นั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้า Discord ใน Google Chrome นะครับหลังจากนั้นก็ไปสร้างในส่วนของ Discord ส่วนตัวของเรามานะครับก็กดไปที่สร้างห้องนะครับผมแล้วก็จะมีห้องตัวนี้ขึ้นมากดไปที่แก้ไขช่องนะครับกดไปที่การรวมนะครับผมแล้วก็ไปที่ webhook นั่นเองนะครับเราก็สามารถกดไปที่ webhook ใหม่ได้เลยนั่นเองนะทุกคนแต่ผมก็สร้างไว้แล้วนะครับก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดไปที่คัดลอก ยู อาร์ แอล webhook นั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมคัดลอกเสร็จแล้วนะครับก็นำ ยู อาร์ แอล webhook นะครับมาใส่ในช่องตรงนี้นะครับกด enter ไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กดไปที่ send stat on lobby join นั่นเองนะครับผมกดเปิด สอง เมนูตัวนี้นะครับแล้วก็ลองกด send test webhook ได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นการส่งการแจ้งเตือนแบบ test นั่นเองนะครับเราก็รอดูนะว่ามันมีส่งการแจ้งเตือนมาหรือเปล่านะถ้ามันมีส่งการแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับในส่วนของ webhook นั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะครับผมตรงนี้สำคัญมากๆนะครับผมในส่วนของ setting นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาตั้งชื่อ config ของท่านผู้ชมนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้สามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะตั้งชื่อว่า White Rocket แบบนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ create config นั่นเองนะครับผมในช่อง config list ตรงนี้ก็เลือกเป็นชื่อที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็กดไปที่ load config นั่นเองนะครับผมแล้วก็ set as auto load นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นการโหลด config อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่หน้าล็อบบี้แล้วก็กดไปที่ Friend Only แล้วก็ Start Auto Quest ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะเป็นการเริ่มเกมให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในเกมนะครับมันก็จะรันสคริปต์ใหม่ให้เราอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของวิธีการปิดหน้าต่างเมนูเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดปิดไปที่เมนู toggle ตัวนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นการปิดเมนูนั่นเองนะครับทุกคนก็สาเหตุที่ผมบอกว่าต้องมีความสามารถของแวมไพร์เนี่ยเพราะว่าเจ้าซอมบี้นะครับผมมันตีเราถึงนั่นเองนะครับผมเลือดเราก็อาจจะลดได้นะครับแต่หากเรามีแวมไพร์นะครับผมเลือดเราก็อาจจะเด้งเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมเจ้าซอมบี้เนี่ยนะครับก็จะถูกเราตีแบบนี้เลยนะครับผมเลือดลดไวมากๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถเปิดให้มัน auto farm เรื่อยๆได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูในส่วนของการทำงานของมันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคนะทุกคนในตอนนี้นะครับผมมันก็ใกล้จะจบเกมแล้วนะครับพอฮอมันมารับเราเนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้นฮอให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะผมตอนที่มันขึ้นฮอแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องรอเวลาตรงนี้นะครับมันนับถอยหลังจนจบด้วยนั่นเองนะครับทุกคน นี่นะครับเมื่อมันนับถอยหลังเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะหนีให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะผมเพียงแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็อย่ามาดูนะครับว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่นะผมต่อรอบนึงนะครับก็ใช้เวลาอยู่ที่สามนาทีห้าสิบห้าวินั่นเองนะครับผมก็เกือบสี่นาทีนั่นเองนะครับทุกคนเงินที่เราได้เนี่ยนะครับผมก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับผมสำหรับสคริปต์ของค่ายชโยฮับนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของวิธีการหาคีย์กันเลยละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับอ่ะโอเคนะครับก็วิธีการหาคีย์ของค่ายชโยฮับตัวนี้เนี่ยนะครับผมก่อนแรกก็กดไปที่ copy key link ได้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะ copy link ให้เรานะครับหลังจากนั้นเราก็ออกจากแอปมานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome แบบนี้นะครับผมช่อง search ด้านบนนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับนำลิงก์ไปวางนะครับแล้วก็กด search ไปได้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกอยู่นะครับผมก็คือ Work Inc นะครับแล้วก็ Link Vertis นั่นเองนะครับทุกคนท่านผู้ชมก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าอยากจะใช้เป็นอันไหนนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะทดลองใช้เป็นตัวนี้นะกันนะครับผมเป็น Link Vertis ตัวนี้นะครับก็กดไปที่ get key ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็กดไปที่ฉันเป็นมนุษย์นะครับถ้ามีโฆษณาก็กดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับทุกคนหลังจากนั้นก็ทำตามที่มันบอกนั่นเองนะครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับเราก็กดไปที่ปุ่ม start ปุ่มสีเขียวนะครับถ้ามีโฆษณาก็กดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็จะเด้งมาที่หน้าลิงก์ Vertis แบบนี้แล้วนะครับสังเกตเลยนะว่าลิงก์เนี่ยนะครับมันจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมมาถึงหน้านี้แล้วก็กดไปที่ get link นะครับผมปุ่มสีส้มนั่นเองนะครับทุกคนอ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้โฆษณานะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ skip ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วเราก็ต้องรอสิบวินั่นเองนะครับเราก็รอไปสิบวินั่นเองนะครับทุกคน เมื่อมันครบ สิบ วิแล้วเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถกดปุ่มสีดำได้เลยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็กดไปที่ Open นะครับผมนี่นะครับผม Congratulation นะครับก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการหาคีย์นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดไปที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับถ้ามันเด้งไปแท็บอื่นก็ปิดไปนะครับทุกคนแล้วก็กดไปใหม่นะครับนี่นะครับผมนี่นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Success นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับเราก็สามารถคัดลอกคีย์นะครับผมแล้วก็นำไปวางในสคริปต์ได้เลยนั่นเองนะครับนี่ในวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ Enter นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่หาคีย์ของ Link World ไม่ได้นะครับมันต้องรอ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมก็ลองมาหาคีย์กับตัว Work Ink ตัวนี้ดูนั่นเองนะครับผมเป็นสีเขียวแบบนี้กด get key เข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยืนยันว่าฉันเป็นมนุษย์เหมือนเดิมแล้วก็กดปิดมากดไปใหม่นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำตามที่มันบอกนั่นเองนะครับทุกคน พอมาถึงหน้านี้ก็กดไปที่ปุ่ม start ปุ่มสีเขียวนะครับถ้าเด้งไปแท็บอื่นก็กดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับทุกคนนี่นะครับก็สังเกตว่ามันก็จะเข้ามาที่หน้า Work Ink แบบนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ท่านผู้ชมกดไปที่ Agree นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างกดไปที่ยืนยันว่าฉันเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็กดไปที่ go to destination นะครับผมรออีก สิบ วิด้านล่างนะครับ เมื่อครบ สิบ วิแล้วก็กดไปที่ continue with ad นะครับผมแล้วก็กดไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะมีหลอดดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมรอให้มันหลอดดาวน์โหลดเนี่ยจนเต็มหลอดนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อมันเต็มหลอดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับทุกคนให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับผมมันก็จะมีเป็น quest ภารกิจให้เราทำนะครับแล้วก็กดไปที่ accept ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ install นะครับผมก็ลองไปกดไปที่เพิ่มในโคมดูนะครับแล้วก็เพิ่มส่วนขยายนะครับทุกคนพอท่านผู้ชมเพิ่มส่วนขยายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะเขียน complete แบบนี้นะอ่าแล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมแล้วก็นำส่วนขยายออกนะครับผมนี่นำออกจากโคมได้เลยนะครับเราเนี่ยนะครับก็สามารถกดไปที่ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับผมเพียงแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับผม congratulation นั่นเองนะครับกดไปที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับเราก็จะได้คีย์มาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการหาคีย์นั่นเองนะครับ